เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนนะ เรื่องความลับของสีเราจะมาดูว่าเมจิกแต่ละสีนี้เกิดจากสีอะไรรวมกันบ้าง เดี๋ยวพี่เขาจะแจกอุปกรณ์นะคะ เป็นกระดาษ เป็นกระดาษนี้ไม่ใช่กระดาษธรรมดาเป็นกระดาษกอง เดี๋ยวจะให้น้องๆระบายสีเมจิกลงไปเอาสีที่ตัวเองชอบ แต่ต้องเว้นระยะจากข้างล่างประมาณหนึ่งเซนแล้วเอาข้อนิ้วก็ได้เอาหนึ่งข้อนิ้ววางแล้วก็ระบายสีเหนือนั้นขึ้นมา แล้วเราจะลองจุ่มน้ำดูกันว่าจะได้สีอะไรอ่ะเดี๋ยวลองให้พี่เขาแจกอุปกรณ์เลยค่ะ นิ้วหนึ่ง แล้วก็ระบายที่เหลือ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ ได้ไหม เราจะมาเฉลยว่าความลับของสีคืออะไรแล้วก็มีแบบเหตุผลอะไรทำไมถึ อันนี้ อันนี้ตอนแรกมันเป็นสีส้ม มันจะออกมาได้สีเหลืองกับสีชมพู ส่วนนี้สีม่วงก็ได้สีน้ำเงินกับสีชมพู ความลับของสีคืออะไร เดี๋ยวพี่แจ็คจะมาบอกนะคะ
อ่าความลับของสีนะครับก็มีอยู่ว่าอ่าสี แต่ละสีจะมีการผสมกันระหว่างแม่สี แม่สีของเรานี่จะประกอบไปด้วยสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตาม ถ้าเป็นสีอย่างสีสีส้ม ก็จะมีการผสมกันระหว่างสีแดงกับสีเหลือง อ่า แล้วพอเราเอามาจุ่มน้ำ การละลายอ่าอ่าสีแดงสีเหลืองนี่จะละลายน้ำได้ไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดการแยกอ่าแยกชั้นของสีทำให้มองเห็นเป็นสีแดงและสีเหลืองอย่างชัดเจนนะครับ ก็เหตุผลที่อ่าแยกสีนะครับ สีไหนที่ละลายน้ำได้ไม่ค่อยดีก็จะอยู่อันดับอยู่ล่างสุด แล้วส่วนสีไหนที่ละลายน้ำได้ดีก็จะอยู่สูงสุด อ่า มันก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆตามนั้นนะครับ
เคยเรียนไหมศิลปะแบบสีอะไรผสมกันเป็นสีอะไร แดงกับเหลืองนี้ได้ส้ม
อย่างสีม่วงนะครับก็จะเป็นสี
แดง
แดงกับสีน้ำเงิน พอแยกชั้นเสร็จแล้วก็เป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองมันจะอยู่ข้างบน ก็มีแค่นี้ครับสาระของสี
โอเคเดี๋ยวเราไปที่กิจกรรมต่อไปกันเลย สอจากวัสดุเหลือใช้คืออะไรเอ่ยใครรู้
กองสอ
คืออะไร
ทิชชู่
ต้องมันคือแกงกระดาษทิชชู่ อันนี้คือตัวอย่าง ที่พี่เขาทำมาแล้ว ใส่หมวก ใส่เสื้อ ใส่มงกุฎ
ยก
อ่าตุ๊กตาหิมะ เดี๋ยวพี่เขาจะแจกอุปกรณ์ให้ทำ
ไม่ต้องลองทำเป็นรถด้วย
เริ่มเลยนะอ่ะ
อ๋อรถรถตัดขึ้นมาแล้วก็วางวาง